กรรมเวรตามทันแล้ว อาจารย์ก็ไม่สามารถช่วยศิษย์ได้อีก นั่นเป็นเพราะว่าอาจารย์ ก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขาเช่นกัน อาจารย์เพียงใช้พัดนี้ กั้นกรรมให้ศิษย์ ได้ในระยะหนึ่งเท่านั้น จะกั้นให้ส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือ ศิษย์ต้องบำเพ็ญ เพื่อเอากุศลชดใช้ให้กับเขา ถ้าไม่บำเพ็ญ ถึงตอนที่อาจารย์กั้นให้ศิษย์ไม่ได้แล้ว ศิษย์จะร้องขอให้อาจารย์ช่วยอย่างไร แม้ว่าอาจารย์จะสงสารศิษย์ จนหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือด อาจารย์ก็ไม่สามารถ จะช่วยศิษย์ได้อีกต่อไป ภัยพิบัติ เกิดจากสาเหตุอะไรครับพระอาจารย์ เหตุแห่งภัยพิบัติ พระโอวาทเง็กเซียนฮ่องเต้ กล่าวโทษฟ้าดิน นำมาซึ่งภัยพิบัติ ผิดทำนองครองธรรม นำมาซึ่งภัยพิบัติ ไม่กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ นำมาซึ่งภัยพิบัติ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นำมาซึ่งภัยพิบัติ ปล้นยิงชิงทรัพย์ นำมาซึ่งภัยพิบัติ พูดโกหกหลอกลวง นำมาซึ่งภัยพิบัติ มักมากในกาม นำมาซึ่งภัยพิบัติ เสพสุรายาเสพติด นำมาซึ่งภัยพิบัติ ผิดศีลไม่เกรงกลัวบาป นำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำลายศาสนาลบหลู่คำสอน นำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำหนังสือธรรมคัมภีร์ นำมาซึ่งภัยพิบัติ ใจดำอำมหิต นำมาซึ่งภัยพิบัติ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นำมาซึ่งภัยพิบัติ ใช้เล่ห์กลอุบายคดโกง นำมาซึ่งภัยพิบัติ ปลอมแปลงสินค้านำมาซึ่งภัยพิบัติ ค้าขายเอาเปรียบผู้ซื้อนำมาซึ่งภัยพิบัติ หลอกลวงต้มตุ๋น นำมาซึ่งภัยพิบัติ พูดหยาบคาย ด่าพ่อล่อแม่ นำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำร้ายผู้มีพระคุณ นำมาซึ่งภัยพิบัติ ใส่ร้ายป้ายสี นำมาซึ่งภัยพิบัติ อารมณ์ร้อนโมโหร้าย นำมาซึ่งภัยพิบัติ วิพากษ์วิจารณ์นินทา นำมาซึ่งภัยพิบัติ นอกใจภรรยาคบชู้ นำมาซึ่งภัยพิบัติ ยุยงให้เกิดความแตกแยก นำมาซึ่งภัยพิบัติ พี่น้องไม่ปรองดอง นำมาซึ่งภัยพิบัติ แตกความสามัคคี นำมาซึ่งภัยพิบัติ ยุยงส่งเสริมให้มีการฟ้องคดี นำมาซึ่งภัยพิบัติ หน้าไหว้หลังหลอกนำมาซึ่งภัยพิบัติ ทรยศหักหลัง นำมาซึ่งภัยพิบัติ ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด นำมาซึ่งภัยพิบัติ ทุจริตคอร์รัปชันนำมาซึ่งภัยพิบัติ โกงกินรับสินบน นำมาซึ่งภัยพิบัติ แย่งชิงอำนาจกันเป็นใหญ่ นำมาซึ่งภัยพิบัติ ประจบสอพลอนำมาซึ่งภัยพิบัติ คอยกลั่นแกล้งจับผิด นำมาซึ่งภัยพิบัติ รีดไถซ้ำเติมผู้ตกยาก นำมาซึ่งภัยพิบัติ เชิดชูคนรวยรังเกียจคนจน นำมาซึ่งภัยพิบัติ เห็นคนทุกข์ยากไม่ช่วยเหลือนำมาซึ่งภัยพิบัติ แล้งน้ำใจไร้ความปราณี นำมาซึ่งภัยพิบัติ อิจฉาริษยากันนำมาซึ่งภัยพิบัติ เห็นคนอื่นได้ดีคิดทำลาย นำมาซึ่งภัยพิบัติ เกลียดชังอาฆาตแค้นนำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำคุณไสยมนต์ดำ นำมาซึ่งภัยพิบัติ ใช้วิชาอาคมทำลาย นำมาซึ่งภัยพิบัติ ตัดไม้ทำลายป่านำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำลายศาสนสถานโบราณวัตถุ นำมาซึ่งภัยพิบัติ กินทิ้งกินขว้างนำมาซึ่งภัยพิบัติ ข่มเหงรังแกผู้อ่อนแอ นำมาซึ่งภัยพิบัติ เนรคุณไม่สำนึกบุญคุณ นำมาซึ่งภัยพิบัติ เสี่ยมสอนให้คนทำผิด นำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำผิดไม่แก้ไข นำมาซึ่งภัยพิบัติ ไม่มีสัมมาคารวะ นำมาซึ่งภัยพิบัติ ย้อนมองส่องตน นำมาซึ่งภัยพิบัติ เย่อหยิ่งทะนงตน นำมาซึ่งภัยพิบัติ ประกอบมิจฉาชีพ นำมาซึ่งภัยพิบัติ โลกมนุษย์ใหญ่จึงตกต่ำ พระโอวาทหนึ่งในแปดเซียน ทำไมโลกมนุษย์ถึงตกต่ำ ถึงเลวทรามและเสื่อมทรามลง เพราะใครเป็นคนทำล่ะ เพราะคนมันยุ่งเหยิง มันไม่มีจิตใจใฝ่ธรรม มันไม่มีจิตใจแห่งธรรมะ ทำอะไรออกมาก็กลายเป็นอธรรม มันจึงมีข่าวร้ายๆออกมาในปัจจุบันนี้ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ถ้าหากทุกคนศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เข้าใจธรรม ทุกคนก็จะมีจิตแห่งธรรม สุขสันต์แล้วก็สบายใจ เพราะเราสามารถนำธรรมะที่เราได้ศึกษานั้นมา เป็นอาหารของจิตได้ ในยามทุกข์กังวล เราก็จะไม่กล้าทำสิ่งที่เลวทราม สิ่งที่ไม่ดีออกไป เคยคิดในแง่นี้หรือไม่ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว มันได้แก่โลกสมัยนี้ จึงเห็นกงจักรว่าเป็นดอกบัวมากขึ้นทุกที เห็นสิ่งที่ทำลายโลกว่าจะเป็นสิ่งที่มาบำรุงโลก ช่วยไปหลงบูชาวัตถุนิยมเป็นพระเจ้า นั่นคือเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นในสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ชิบหาย แดงฉานไปทั่วโลหิต แดงฉานไปทั่วการยื้อแย่ง การทำลายล้าง ผิดศีลธรรมจรรยานำมาซึ่งภัยพิบัติ พระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชายหญิงสมัยนี้ล้วนตกเป็นทาสในกามารมณ์ กามนั้นทุกคนต่างชอบเข้าใกล้ ทว่ากามราคะร้ายกาจยิ่งกว่าคมดาบ กามราคะสามารถทำลายผู้คน เหมือนกองฟางกับไฟ พอเข้าใกล้ชิดก็ติด ชายหญิง ลงลักลอบสมสู่ ชาติหน้าเกิดในร่างสัตว์เป็นหมูหมา ก็จะสายเกินแก้ การประพฤติผิดในกามเป็นยอดแห่งความชั่วทั้งปวง ผู้ที่ทำผิดสิ่งข้อนี้ เช่นการข่มขืนล่วงเกิน ผิดลูกเมียผู้อื่น หากไม่ขอกรรมสำนึกผิด จะต้องตกสู่เดรัจฉานภูมิชดใช้กรรม เวียนเกิดเวียนตายไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ชายที่ชอบสัมสอนกับผู้หญิงอื่น ไม่สนใจภรรยาและครอบครัว จะได้รับกรรมสนอง มีลูกหลานอกตัญญู หลังจากตายแล้วต้องไปเสวยทุกข์ตามกรรมของตน เกิดเป็นคนอ่อนแอขี้โรค ผู้หญิงที่ทิ้งครอบครัวนี้ตามผู้ชาย กรรมจะสนองไม่ต่างกับการหนีหนี้ ติดแล้วไม่จ่าย ทิ้งครอบครัวก็คือหนีกรรม กรรมนั้นจะหนีพ้นได้อย่างไร หากสามีเป็นคนไม่ดี ถ้ามีลูก ก็ควรอดทนเพื่อลูก ผู้หญิงคบชู้เท่ากับหาภัยใส่ตัว เป็นบาปอันมหันต์ แม่เล้า คนประเภทนี้เป็นหัวแถวแห่งความชั่วช้า ลูกค้ายิ่งมากการค้ายิ่งดี ยิ่งบาปหนัก ในนรกอเวจี มีคนชนิดนี้อยู่มากมาย คนที่คิดว่า อาบอบนวด สถานเริงรมย์ เป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง จะมีความผิดได้อย่างไร ปากก็มีเหตุผล ลองคิดดูสิว่า หากถือเป็นธุรกิจไม่มีความผิด ถ้าเช่นนั้นลักลอบค้ายาบ้ายาเสพติด ขายของเถื่อนจ้างวานฆ่า ก็ไม่มีความผิดอย่างนั้นหรือ ฉะนั้นชายหญิงที่หมกมุ่นในกาม จะสูญสิ้นคุณสมบัติแห่งความเป็นมนุษย์ กลายเป็นมารตัณหาราคะ ทำให้ครอบครัวไม่สงบสุข สามีภรรยาแตกร้าว หากไม่สำนึกผิดกลับตัวใหม่ ตายไปแล้วจ้องตัก ไปเกิดเป็นไก่หมูสัตว์จำพวกแมลง หรือไปเกิดเป็นโสเพณีทำแท้งสยอง ตะลึงพบศพทารก สองพันสอง ศพ ข่าวใหญ่ กับการพบศพทารก กว่า สองพัน ศพ ที่ถูกซุกไว้ในโกดังเก็บศพ ภายในวัดแห่งหนึ่ง ย่านบางคอแหลมกรุงเทพ เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนถึงปัญหาอันฟอนเฟะของสังคมไทย ทั้งสลดใจและสยดสยอง จุดเริ่มของคดีเกิดขึ้น เมื่อชาวบ้านผ่านไปพบถุงพลาสติก ทิ้งไว้หน้าโกดังเก็บศพ หลังจากมีสุนัขคาบออกมา เมื่อเปิดถุงดูก็ถึงผงะ เมื่อพบว่าเด็กทารกแรกเกิดซุกอยู่ เจ้าหน้าที่ตรงเข้าค้นในโกดังเก็บศพ ซึ่งมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา ประตูเปิดอ้าอยู่มีคราบเลือด คราบน้ำเหลืองเยิ้ม ทุกคนถึงกับผงะ เมื่อพบว่าในช่องเก็บศพมีถุงพลาสติก กองพะเนินเทินทึก นับได้กว่า สองร้อยห้าสิบ ถุง ในนั้นมีทั้งซากศพทารกที่สมบูรณ์ ชิ้นเนื้อก้อนเนื้อก้อนเลือด ไปยันกะโหลกอ่อนทารก ซากที่สมบูรณ์อายุประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน สัปเหร่อยอมรับว่าเป็นคนเอาศพเด็กเหล่านี้มาซุกไว้จริงๆ ก่อนหน้านี้ทยอยเผาไปแล้วบางส่วน หาจังหวะตอนปลอดคนบ้าง กลางดึกบ้าง แต่ปรากฏว่าช่วงหลัง เมรุที่วัดเสียเลยไม่ได้เผา จึงซุกศพเอาไว้จนเน่าคาโกดัง โดยศพทารกเหล่านี้ รับมาจากคลินิกแห่งหนึ่ง ได้ค่าจ้างศพประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท สุดแล้วแต่ว่าทางคลินิก จะเอามาส่งหรือให้ไปรับก็พร้อมบริการ แต่หลังจากสัปเหร่อยอมเปิดปากเล่าอะไรมากขึ้น ระบุว่านอกจาก สามร้อยสี่สิบแปด ศพที่พบแล้ว ก็ยังมีศพเด็กอีกนับพันซุกซ่อนไว้ในโกดังเดียวกัน ทำแบบนี้มานานกว่า หก ปี เก็บจนไม่มีที่จะเก็บ ซึ่งการซุกศพทารกไว้แบบนี้ สัปเหร่อบอกว่าแนบเนียนมาก เพราะไม่มีใครคอยสังเกตและกล้าเข้าไปดู เพราะโกดังเก็บศพก็เหม็นกลิ่นศพพอตัวอยู่แล้ว ไหนจะยังมีเรื่องเล่าๆผีๆสางๆ ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปวุ่นวาย แต่แล้วความก็มาแตกจนได้ ตำรวจยกโขยงไปพิสูจน์ความจริงในทันใด เมื่อไปถึงพบว่ามีช่องเก็บศพ มีสนิมเกรอะ เมื่อเปิดประตูออกทุกคนถึงกับเมินหน้าหนี เมื่อพบถุงพลาสติก หลายสี ซุกซ่อนอยู่นับพันถุง เบียดเสียดยัดเยียดกันอยู่ในนั้น แกะออกมานับรวมกันแล้ว พบศพทารกถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ศพ รวมของเก่า สามร้อยสี่สิบแปด ศพ ยอดพุ่งทะลุเกิน สองพัน เห็นแก่ตัวนำมาซึ่งภัยพิบัติ พระโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนโลกนี้ถ้ามีแต่สัตว์และธรรมชาติ ทุกอย่างบนโลกนี้ก็สมดุลอยู่แล้วจริงไหม ธรรมชาติเขาจะอยู่กันอย่างสมดุลอยู่แล้ว แต่ไปอยู่ตรงไหน ตรงนั้นนั่นแหละก็มักจะไม่สมดุล ยิ่งมีมนุษย์ตรงไหนมาก ก็ยิ่งมีการทำลายมาก ทำลายแล้วไม่สร้าง ไม่ปรับความสมดุล ความสมดุลของธรรมชาติ จะคงอยู่ได้อย่างไร เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่โลภ อยากได้อะไรมากๆ ก็จึงเกิดการทำลายและเบียดเบียนกัน เคยพิจกันบ้างหรือไม่ว่า ฟ้าได้ส่งสัญญาณเตือนมนุษย์มาครั้งแล้วครั้งเล่า มนุษย์จะรู้สึกกันบ้างหรือเปล่าว่า ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นพายุ น้ำท่วม ภัยพิบัติต่างๆ คลื่นสึนามิ แผ่นดินไหว เชื้อโรคต่างๆ ไข้หวัดนก โรคซาร์ ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ และอื่นๆ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มนุษย์รู้ว่าเชื้อโรคเป็นไวรัส รูปร่างเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ แต่มนุษย์รู้ไหมว่าทำไมต้องมีโรคนั้นโรคนี้ โรคนี้มีมาเพื่ออะไรใครส่งมาส่งมาทำไม มนุษย์เคยสังเกตเรื่องนี้บ้างไหม เป็นเพราะมนุษย์โลภเกินไป เห็นแก่ตัวเกินไป ทำลายธรรมชาติมาก ซึ่งมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอยู่แล้ว ฟ้าส่งมนุษย์ มาเพื่อให้มนุษย์ลงมาฝึกความเป็นผู้ให้ แต่มนุษย์ กำลังแย่งชิงการเป็นผู้เอา หาประโยชน์ให้แก่ตัวเองเป็นเพียงอย่างเดียว เห็นแก่ตัวกันมากขึ้นมากขึ้น โดยไม่คำนึงถึงเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและธรรมชาติ มนุษย์บนโลกปัจจุบัน จึงเป็นทุกข์กันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ